แบงก์ชาติและกลต.ได้ออกนโยบายห้ามซื้อขายสินค้าด้วยสกุลเงินดิจิตอลเป็นยังไงไปดูกันครับ การที่แบงก์ชาติและกลต.ออกมาห้ามไม่ให้ซื้อขายสินค้าด้วยสกุลเงินดิจิตอลหลักๆครับก็เพื่อป้องกันประชาชนจากการที่ค่าเงินสกุลดิจิตอลจะผันผวนอย่างรุนแรงหรือสกุลเงินดิจิตอลอาจจะโดนโจมตีทางไซเบอร์หรืออาจจะมีการฟอกเงินผ่านสกุลเงินดิจิตอลก็เป็นได้และที่สำคัญที่สุดก็เพื่อรักษาเสถียรภาพของเงินบาทเอาไว้นั่นเองซึ่งนโยบายนี้เป็นนโยบายเดียวกันกับที่อังกฤษยุโรปสิงคโปร์และอเมริกาทำถือว่าเป็นสากลมากๆถือว่าเป็นสากลมากๆถึงอย่างไรก็ตามทางกลต.ก็ยังออกมาบอกว่ายังสนับสนุนให้นักลงทุนลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลต่อไปเพื่อกระจายความเสี่ยงนี่คือข่าวทั้งหมดในวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่เจอกันครับ